แกรนดุกอองรีแห่งราชรัฐลักเซมเบิร์กในโอกาสวันชาติของราชรัฐลักเซมเบิร์กหม่อมฉันมีความยินดีขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีเพื่อความฝ่าพระบาทและพระราชวงศ์ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงพระเกษมสำราญทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวลักเซมเบิร์กมีความผาสุกและความก้าวหน้ารุ่งเรืองนับแต่การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยและลักเซมเบิร์กในปี 2502 ประเทศของเรากำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่น่ายินดีในการเฉลิมฉลองครบ 65 ปีแห่งการเจริญสัมพันธไมตรีต่อกันในปีนี้หม่อมฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจและเจตนารมณ์อันดีร่วมกันประเทศของเราทั้งสองจะยังคงมุ่งมั่นร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อกระชับความสัมพันธ์อันยาวนานและยกระดับความร่วมมืออันยังประโยชน์ร่วมกันทั้งในด้านเศรษฐกิจด้านการศึกษาและเทคโนโลยีต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เวลา 16:43 นาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นายสิริวัฒน์บุปผาเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นำข้าราชการและผู้แทนเกษตรกรจังหวัดอุตรดิตถ์เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายทุเรียนหลงลับแล ทุเรียนหลินลับแล ทุเรียนหมอนทอง สับปะรดห้วยมุ่น และผลิตภัณฑ์1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ของจังหวัดอุตรดิตถ์ เวลา 17:32 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดมกุฏกษัตริยาราม ในการพระราชทานเพลิงศพ นายอาทรธนโชติซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคมะเร็ง เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2567 สิริอายุได้ 80 ปี นายอาทรธนโชติเกิดเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2487 เป็นบุตรนายเล็กกับนางอ้อมธนโชติเริ่มถวายงานในหมวดเชิญเครื่องงานมหาดเล็กกองมหาดเล็กเมื่อปี 2520 ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะซื่อตรงเป็นที่ไว้วางพระราชฤทัยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเหรียญราชรุจิเงินเหรียญจักรพรรดิมาลาเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกชั้นจตุรถาภรณ์ช้างเผือกและเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทยชั้นจตุรถาภรณ์มงกุฎไทย นายอาทรธนโชติเป็นผู้รู้ในกิจการงานทั้งปวงหลังเกษียณอายุราชการในปี 2552 สำนักพระราชวังอนุมัติให้ปฏิบัติราชการต่อในตำแหน่งพนักงานสำนักพระราชวังพิเศษกลุ่มงานผู้มีประสบการณ์กองมหาดเล็กปฏิบัติหน้าที่สนองพระเดชพระคุณสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรมหาวชิราลงกรณวรราชภักดีสิริกิจจากการินีพีรยพัฒน์รัฐศรีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐฟินแลนด์และสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีระหว่างวันที่ 23 มิถุนายนถึงวันที่ 5 กรกฎาคมพุทธศักราช 2567 ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐฟินแลนด์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสถานที่สำคัญ และการดำเนินงานของสถาบันต่างๆ อาทิ ห้องสมุดเฮลซิงกิ Central Library โอดีอาสนวิหารอุสเปนสกี้ ป้อมปราการซูโอเมลินา พิพิธภัณฑ์ซูโอเมลินา โบสถ์เทมเปรีอัลกิโอ มหาวิทยาลัยอัลโต ศูนย์การศึกษาผู้ใหญ่โอมเนีย เมืองเอสโป มหาวิทยาลัยเฮลซิงกิ อุทยานแห่งชาตินุกซิโอ และศูนย์ศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติอาร์เตีย สำนักงานใหญ่บริษัทมาริเมโกะ สวนพฤกษศาสตร์ ไกสนีเอเมน และพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติของฟินแลนด์ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมพิธีเปิดการประชุม ผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินเดา ครั้งที่ 73 นอกจากนี้จะทอดพระเนตรสถานที่สำคัญและกิจการของสถาบันต่างๆ อาทิ ศูนย์การเรียนรู้และท้องฟ้าจำลองซูเปอร์โนวาขององค์การแห่งยุโรปเพื่อการวิจัยทางดาราศาสตร์ในซีกโลกใต้หอจดหมายเหตุแห่งรัฐไบเอิร์น คณะชีววิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเทคนิคแห่งนครมิวนิก วิทยาเขตไวเอิร์นสเตฟัน สถาบันดาราศาสตร์ฟิสิกส์ ไลนิตพอตดัม ห้องสมุดกรุงเบอร์ลิน พิพิธภัณฑ์การสื่อสารกรุงเบอร์ลิน ศูนย์วัฒนธรรมฮุมบอตฟอรุม และสถาบันฟริตฮาเบอร์ อินสติทูตออฟเดอะมักพรังโซซ i เอทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 920 เสด็จพระราชดำเนินออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันอาทิตย์ที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เวลา 23:45 น.และจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 923 เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 12:30 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2567
เวลา 14:20 น.วันนี้ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระอุโบสถ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ นวคหายุสมธรรม สลับโหนบูชาเทพยดานพเคราะห์ ซึ่งคณะสงฆ์คณะธรรมยุตจัดถวายเป็นพระกุศล แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 26 มิถุนายน 2567 นวคหายุสัมธรรมมีความหมายว่าธรรมที่เสมอด้วยอายุแห่งการกำหนดด้วยองค์เก้าหรือธรรมเป็นเครื่องเสมออายุด้วยนพเคราะห์เป็นระเบียบการสวดมนต์ที่เรียบเรียงจัดขึ้นใหม่โดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สาปุสเทโว สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพระองค์ที่ 9 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์โดยมีการสวดนวคหายุสัมธรรม สลับโหนบูชาเทวดานพเคราะห์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาของพระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่รัชกาลที่ 5 เป็นต้นมาตามราชประเพณีปัจจุบันมหาเถระสมาคมมีมติให้คณะสงฆ์ทุกเขตปกครองจัดพิธีดังกล่าวถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาทุกปีและแพร่หลายไปยังคณะสงฆ์ตลอดจนประชาชนในการเจริญนวคหายุสัมธรรมเพื่อเป็นสวัสดิมงคลสำหรับอายุเป็นสวัสดิมงคลสำหรับเทวดาและมนุษย์ผู้ได้สดับและศึกษาความหมายย่อมนำมาซึ่งความสุขความเจริญโดยการเจริญกุศลภาวนามัยเป็นกุศโลบายให้บังเกิดสมาธิและปัญญา อันหนึ่งวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเปิดให้เข้าถวายเครื่องสักการะและลงนามถวายสักการะเบื้องหน้าพระรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติณพระวิหารไปจนถึงวันอังคารที่ 25 มิถุนายน 2567 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึงเวลา 16 นาฬิกา